สวัสดีครับผม บี เจ Basgamer นะฮะมุมกล้องอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะฮะเจอกันนะครับกับ Basgamer วันนี้มีอะไรมาแนะนำนิดนึงนะฮะคนที่เล่นเกมเนี่ยมันต้องมีอาการปวดตาอยู่แล้วแล้วก็เลยแวะไปเจอไอ้นี่มาครับแว่นนะฮะออฟปองศักดิ์ ออฟพงษ์พัฒน์ แว่นออฟออฟ แฮ่ Ophtus นะฮะก็คือแว่นเขาดีมากเห็นไหมเวลาผมกระพริบตาอย่างเงี้ย เออมันยังปวดตาไงทีนี้เราจะมาลองอะไรดีกว่าว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าถ้าเราใส่แว่นไอ Ophtus เนี่ย <laughs> Ophtus Ophtus เนี่ยนะฮะลองดูกันมาผมซื้อมาไม่ค่อยได้ใส่เพราะอะไรเพราะว่าการให้มันแบบว่า เป็นเฟสอะครั้งแรกที่กูใช้อะรู้สึกยังไงอะอะไรประมาณนั้นนั่นนี่ไงฮะแว่น Ophtus ฮะเขาบอกว่า body เขาแข็งแกร่งงอได้หักได้ กัดได้แต่แดกไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ <laughs> แหมโอเคมาเรามาลองกันเลยครับกับอีกหนึ่งเกมนะฮะที่ผมชอบเล่นนะฮะ เกม บี เอฟ วัน นะครับเกมมันจะลายลายตาหน่อยมันต้องเล่นมันต้องฝึก เออมันต้องใช้เกมที่มันลายลายตาเยอะๆหน่อยนะฮะเรามาดูกันว่ามันจะโอเคหรือเปล่าโอเคไหมรอกันแป๊บหนึ่งโอเคครับมาแล้วนะฮะใน บี เอฟ วัน เรามาลองใส่เจ้าแว่นนี้ดูนะครับผมโอ้แต่ปกติก็ปวดตานะลองดูดิว่ามันว่าเวลาผมใส่ไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงวะ สังเกตได้คือนะครับหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆไปเลยโลกเราจะติดสีเหลืองไปเลยฮะโอเค ไปกันฮะ ไปกันเลยฮะเริ่มต้นการเล่นเกมครับผมผมเห็นน่ะอุ้ยผม นี่ไงนี่ไงเออ แล้วดูมันเหมือนกองแสงให้ปกติผมต้องเพ่งเงี้ยใช้ตาเพ่งเงี้ยแต่นี่เบิกตากว้างฮะ อันนี้แค่ ก็เริ่มเลยเนี่ย นี่ไงเห็นไหมยิงได้อ่ะเก่งอ่ะ ที่ไหนแล้วทีนี้ ตั้งไงอยู่นั้นอยู่นั้นเห็นไหมทะลุกำแพงเลยโคตรเก่งโอเคนะเขาแถมมันนี่มาด้วยนะฮะ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดแว่นไอชิบหายมึงหลบมาไอหำมึงหลบมามึงหลบมาไอหำกูมีแว่นกูมีแว่นมึงหลบมากูมีแว่น ไม่เชื่ออีกนั่นไงกูมีแว่นกูบอกแล้วหลบคนมีแว่นนะ นี่เชื่อใจ กูมีแว่น เฮ้ยนี่ไงกูใส่แว่นกูบอกแล้วสลัดเลยเย้ชนะด้วยเป็นไงล่ะเพราะกูใส่แว่นขอบคุณที่รับชมและติดตามนะฮะขอคอมเมนต์แว่นนี้เลยว่าโอเคจริงอะไรจริงนะครับมีความคงทนคงทาน เคยนั่งทับไปแล้วด้วย นะผมทั้งกรอบทั้งอะไรกรอบธรรมดามากครับสามารถใส่ได้อุ้ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคนชราผมเนี่ยเด็กๆอย่างเงี้ยใส่แล้วหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยนะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะและติดตามมาต่อไปกับ บี จี เอ็ม Basgamer วันนี้ไม่ได้อะไรมากแค่กูเห่อแว่นแค่นั้นแหละ จบนะ